ท่านกล่าวไว้ว่า บุญกุศลอันสูงสุด ทางพุทธศาสนา คือการเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน บุญกุศลอันสูงสุด ทางพุทธศาสนา คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทานให้ง่าย ร้อยพันให้ง่าย ศีล ยากเข้ามาอีก เว้นนู่นเว้นนี่ ยิ่งเจริญภาวนายิ่งยากหนักเข้าไปอีก บอกว่าการเจริญภาวนาเหมือนกับสร้างเจดีย์ เหมือนกับสร้างเจดีย์เห็นไหม ฐานมันสร้างง่าย สองชั้นสามชั้น มันก็ให้ทานให้ง่าย มันก็สร้างฐานใหญ่ พอศีล มันก็ไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้สูงขึ้นมาหน่อยแล้ว สูงขึ้นมาหน่อยแล้วต้องทำห้างร้านแล้ว ต้องทำห้างร้านเพราะอะไร พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโอ้ยผมไม่เอา เออ ศีลเหมือนกับเจดีย์ขั้นกลาง แล้วสมาธิ เหมือนกับยอดเจดีย์ นะ ยอดเจดีย์เรียกว่าสมาธิ สูงละสูงละ บางคนเอา พระธาตุไปไว้ช่อ ช่อเจดีย์ยอดเจดีย์นะ มันสูงอะ ขึ้นครั้งเดียวเลย ไปไว้บนสูงเลย เพราะอะไรมันขึ้นยาก ก็เอาพระธาตุไว้สูงลิบเลย นะ มันก็ สมาธิเหมือนกัน สมาธิภาวนาเนี่ย บอกมันยาก เนี่ยเวลานี้โยมมามาทาให้ทานนะเนี่ยวันนี้ เนี่ยให้ทานนะ มาเดี๋ยวมาให้ทานพระ ถวายทานพระเยอะแยะ ทำไมเขามาให้ได้ร้อยบาทพันบาทให้มาให้ได้ ก็เสียสละจตุปัจจัย ทำทาน นะ โยมรักษาศีลไหม ไม่พูดเงียบ โยมเจริญภาวนาไหม เงียบ ยิ่งมีภาระมีหน้าที่เนี่ยจะไป ไม่อยู่อะ เราอย่าลืมนะ ทางไหน ก่อนๆเนี่ยเขาบอกว่า จะให้คนนั่งสมาธิเนี่ย มันยาก หลวงพ่อวิริยังอายุร้อยสองปีสามปี ร้อยกว่า โยมมาหาผม บอกโยมไปกราบพ่อวิริยังมา วัดธรรมมงคลนะโยมไปกราบพ่อวิริยังมาแล้วโยม พ่อวิริยังพูดยังไงบ้าง ท่านอยู่ในห้อง ท่านอยู่ในห้อง พ่อวิริยังพูดยังไงบอกโอ้ แกก็เงียบ โยมผู้หญิง ตายแล้ว รุ่นเดียวกับผม มะเร็ง ตายเจ็ดสิบฝ่าตายแล้วโยม ก็นับถือพ่อวิริยังมาก โยมพ่อวิริยังว่าไงไม่ไง โอ้โหฉันไปนั่งรอตั้งนาน จะคุยกับหลวงพ่อ ขอธรรมะจากหลวงพ่อ พ่อเปิดประตูปั๊บเข้ามาบอกโยม อย่าลืมภาวนานะ แค่เนี้ยเข้าห้องเลย แกได้มาแค่เนี้ย ฉันได้มาแค่เนี้ย โยมอย่าลืมภาวนานะ เนี่ยพอเขาตายเนี่ย ญาติเขามาหาผม อ่า เขาเป็นสาวแก่ ญาติเขามาหาผมผมบอกเขาไม่ต้องห่วงเขาหรอกเขาศิษย์ของพ่อวิริยัง ไปดีแล้ว ไม่ต้องห่วงเขาหรอก นี่มันเล็งไม่ได้นะ มันเล็งไม่ได้แล้วไม่เอาไม่ว่าใครนะพระเนรเถรชี เรียบ เอาหมดแหละ นะสองวันนี้เผาหลวงพ่อ เผาหลวงพ่อ เด็ดวรัตน์เนาะ เมาเตยพูดเก่งพูด พูดไป พ่อไม่ฉันข้าว ผมไม่ฉันผมฉันมาแล้ว มารัดวัดบวรนะ ผมไม่ฉันผมฉันมาแล้ว พระก็ฉัน ฉันเสร็จ เดี๋ยวหลวงพ่อคงเลิกมั่ง ฉันโต๊ะจีนอ่ะ ที่ไหนได้อ่ะ เดชวารัต พ่อจุนอ่ะเดชวารัตมาพูดสองชั่วโมงกว่า พระก็หงุดหงิดโยมก็หงุดหงิดมันเกินไปแล้ว สองชั่วโมงกว่ากำลังฉันฉันเสร็จเห็นไหม จะกลับวัด จะกลับวัดโยมก็จะฉันจะทานข้าว พ่อมาพูดสองชั่วโมงกว่า เพราะอะไรเริ่มต้นพอรู้แล้ว บอก มันวนไปงานเนี้ย งานวันเกิด งานวันเกิดของ กำนันผู้ใหญ่บ้าน มา เอาเลยทานข้าวมาเรียบร้อยแล้ว สองชั่วโมงกว่า นี่พามาพ่วงผมดิ พ่วงผมอ่ะ พระท่านมันบอกหลวงพ่อ เจ้าคณะแขวงนิมนต์หลวงพ่อพูดกับโยมหน่อย ผมพูดน้อยไม่ได้นะ ผมพูดน้อยไม่ได้นะ พูดอย่างนี้เลยนะ พอรัฐเดินเผาสองวันเนี่ย ผมไม่ได้บอกเลยแต่พระองค์นั้นก็บอก บอกแฝงให้พูด ถ้าไม่เห็นผมหรอกก็ไม่รู้จักผมหรอก ท่านก็พูดยาวเลย เนี่ยโยมอาตมาแฝงก็ให้อาตมาพูดกับโยมนะเอาเลยสิ มาโดนผมอีก จะกินข้าวยังไม่ได้กินพระก็จะกลับวัดอิ่มแล้ว วัตถุปัจจัยได้เรียบร้อยหมดแล้วจะกลับวัดแล้วกลับไม่ได้ กลับได้ไงอ่ะสมเด็จ พูดอยู่อ่ะ ใครกล้ากลับมา จะลุกขึ้นไปก็ไม่ได้ มารยาทเสียมารยาท ในอีกชุดหนึ่งสิ อีกชุดหนึ่งเนี่ย จะรอมาติกา เด็ดยังไม่กลับ มาติกาก็ไม่ได้ ไปสวดมนต์เรียบร้อยไปแล้ว ปัจจัยใส่กระเป๋าใส่ย่ามเรียบร้อยแล้ว พูดก็อยากพูดก็พูดไป โอเค สวดมนต์นะเนาะ มีมาติกาที่ โอ้โหหลวงพ่อน่ะพูดนานเหลือเกินไม่รู้ ผมก็ฉันเสร็จแล้วผมจะมาติกาเสร็จผมจะกลับวัดละ พ่อพูดพ่อไม่รู้ ก็บอกให้พูดอ่ะ สองชั่วโมงกว่า พ่อสมเด็จวรัต นานมากเลย มาทีหลังท่านมาแพ้โลก แพ้โลก อายุ แปดสิบสี่ปี แพ้โลก ล่วงผอยเลย มีข่าวโด่งดังแล้วเนาะ ข่าวโด่งดังอ่ะที่ลูกศิษย์เอาเงินท่านไปอ่ะ เพราะอะไรเพราะท่านไว้ใจลูกศิษย์ ไม่ข่าวโด่งดังอ่ะโดนมหานิกายพูดกันเยอะ ไหนว่าธรรมยุทธ์ไม่ได้หยิบเงิน ทำไมมีเงินตั้งแปดเก้าสิบล้านอ่ะไม่ธรรมยุทธ์ไม่หยิบเงินอ่ะมหานิกายพูดนะ ธรรมยุทธ์เขาเงียบ มหานิกายเล่นงานแล้ว ท่านไม่ได้หยิบเงิน ลูกศิษย์เป็นคนหยิบไปให้ ไปหยิบไปถวายนี่ท่านไว้ใจลูกศิษย์ลูกศิษย์หม่อมหลวงนะคนเนี้ย เป็นเชื้อเจ้านะ ท่านก็ไว้ใจไง พ่อ เล่นเงินไป ไปซื้อรถ อะไรมารั่วเราตามกลับคืนมา ไม่ได้ว่ารัฐเนี่ย เพราะงั้นการ เจริญภาวนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยาก นะเป็นสิ่งที่ยาก แต่ผมให้ข้อคิดกับท่านอย่างหนึ่งว่า ยากทำไมเขาทำกันได้ ง่ายทำไมเขาไม่ทำ นะ ยากทำไมเขาทำกันได้ ง่ายทำไมเขาไม่ทำ ผมอยู่กับพระที่วัดเนี่ยร้อยกว่ารูปเนี่ย มันมีหลายรูปแบบ นะ มีหลายรูปแบบ แต่ผมคิดว่าเออไม่เป็นไรเนาะ คนเราสติปัญญาไม่เหมือนกัน นานาจิตตังต่างจิตต่างใจ ไม้ไผ่ต่างป้องพี่น้องต่างใจ มาตูมแข็งนอกประกอบแข็งใน น้ำเคี่ยวหลายคนหลายคนก็หลายใจ คนเราอยู่กันร้อยคนเนี่ยก็ร้อยใจ ใช่ไหม ขี้เกียจบ้างขยันบ้างพูดมากบ้าง พูดน้อยบ้าง ฮะ ขี้เกียจบ้างขยันบ้างแต่ขี้ขี้ขยันขี้เกียจเยอะ ขยันน่ะน้อย นะ ก็นาตาติดตังไงเมื่อเราจิตตังเราก็ต้อง วางใจเป็นกลาง นะ เมื่อวางใจเป็นกลางเราก็มาดูตัวเราอะ เราพูดเขาเนี่ยมันดีไหม อ่า อ่า เพราะคนเราไม่เหมือนกันนะ บางคนเนี่ย ขาดไปห้าตังบ้างสองตังบ้าง นะ อันนี้ก็รู้ว่า ขาดไปห้าตังบ้างสองตังบ้าง จะเอาอะไรเขาอ่ะ จะเอาอะไรเขา เพราะคนมันเกิดมาอย่างนั้น พ่อแม่ ไปโทษพ่อแม่ไม่ได้ ต้องโทษตัวเรา โทษอื่นโทษไกลโทษไทยเทวา โทษตัวอาตมาก่อสร้างมาเอง ต้องโทษตัวเรา ไปโทษพ่อแม่นะ ไปโทษพ่อแม่ไม่ได้เวลานี้โทษพ่อแม่เยอะพ่อก็ไม่รู้ธรรมะ โทษพ่อแม่เยอะ เนี่ยพ่อแม่ไม่ทำแม่ผมเกิดมาฐานะยากจน พ่อแม่ไม่ทำไว้ ถ้าพ่อแม่เขาได้ยินนะ เราคิดในใจนะ ผมเกิดในฐานะยากจนลำบากเหลือเกิน เนี่ยพ่อแม่ไม่ทำไว้ ถ้าพ่อแม่เขาได้ยินนะ เขาจะบอกเฮ้ยเนี่ย ลูกพูดแบบเกี้ยไม่ถูกนะ ไม่ถูกแม่ก็ยากจนพ่อก็ยากจนลูกพูดแบบเกี้ย พ่อแม่ไม่ทำไว้อะพ่อแม่เขาทำแต่เราเกิดมายากจนอ่ะ ถ้ามึงอยากเกิดคนรวยไปเกิดคนรวยดิไป ไปเกิดแล้วมาเกิดคนท้องกูทำไมอ่ะ แม่พูดอย่างนี้นะเสร็จเลย มันไปไม่ได้ พระเจ้าว่า นัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีแรงอื่นเสมอในแรงกรรม นะ นัตถิกัมมะสมังพลังเนี่ยไม่มีแรงอื่นเสมอในแรงกรรม นะ แรงกรรมนะผลักดันบุคคลนั้นไป ไอ้นี่ติดคุกสี่ปีอ่ะ วีระมุสิกพงศ์อ่ะ เรามาลูกชาวนานะหาหาเสียงอ่ะหาเสียงจะเอาจะเอาเสียงเขา เรามาลูกชาวนานะไม่ได้เกิดในรั้วในวัง สุขสบาย แค่นี้นะ ติดคุกสี่ปี เพื่อนช่วยออกมา เข็ดเลย ไปก้าวก่ายวังเขา นะ หาเสียงหาเสียงก็หาเสียงไปที่ นี่ไปไปไปก้าวก่ายวังชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อ่านะ ในรั้วในวัง ไม่ได้ไปก้าวก่ายไม่ได้เวลาเนี้ยอย่าว่าในรั้วในวังเลยแม้กระทั่งนายกเวลาเนี้ย ไม่พอใจใครเนี่ย ปรับทัศนคติ ขึ้นรถตู้ไป เงียบหมดไหม ไอ้ไม้ไอ้นิวเรียบร้อยหมดเงียบหมดเลยปรับทัศนคติ ความเห็นไม่ตรงเขา เขาอยู่ในอำนาจ เราพูดปาก แต่เขาอยู่ในอำนาจ เพราะเขามีปืน เรียกไปปรับทัศนคติเขา ไม่ตรงกันความไม่ตรงกัน นะ นี่ผมพูดนอกเรื่องนะ ไม่วิปัสสนานะ อำนาจอำนาจขึ้นน้ำลงยาก บอกคนขึ้นหลังเสือเนี่ย คนคนหลังเสือเนี่ย ถ้าลงหลังเสือนะตาเสือมันกัดตายอ่ะ เห็นไหม ต้องขี่เสืออยู่ อำนาจเห็นไหมนี่พูดนอกเรื่องนะ อำนาจเพราะอะไร เราสังเกตดูก็ได้ เนี่ยปีใหม่จะเลือกตั้งใช่ไหม เตรียมเตียวจะเลือกตั้งโยงกันไปโยงกันมาอำนาจมันลงยาก จะเลือกตั้งนี่พูดผมเรื่องเบาเรื่องนะ มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่ง มีคำพูดอยู่คำหนึ่ง นะมีคำพูดอยู่คำหนึ่ง เลือกคนดีเข้าสภา เห็นไหมเลือกคนดีเข้าสภา จังหวัดนี้อ่ะมันสมัครกันสิบคนอ่ะ มีสสคนเดียวอ่ะสมัครแค่สิบคนเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เว้ย ถ้ากูแพ้กูเป็นคนชั่วนะ เห็นไหม คำพูดแค่นี้นะ เลือกคนดีเข้าสภา อันนี้สิบคนเนี่ย ในสิบคนเนี่ยเป็นคนดีหมดนะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นนะ พอเป็นคนเดียวอ่ะ คนดีคนเดียวอ่ะ พอไม่ได้เป็นสสใช่ไหมไอ้เก้าคนเป็นคนชั่วหมดเลย เข้าสภาไม่ได้ เข้าสภาไม่ได้เนี่ยเลือกคนดีเข้าสภาเนี่ยมันจะติดฆ่ากันตายอย่างนี้ ฆ่ากันตายอ่ะ บางคนมันมัน มันไปหาเสียงเยี่ยวเยี่ยวงี้หรอกมันนั่งอยู่ในห้องแอร์ ให้ลูกน้องไป ไป เอาตังไป เอาตังไปห้าร้อยหกร้อยพันหนึ่งเอาตังไป ลูกน้องก็กระจบไงไปจบลูกพี่ ไม่เป็นไรลูกพี่ นอนมา มึงน่ะมันจะนอน ก็นอนจริงๆมันมันแพ้ไหม มันแพ้มันก็บอกมึงจะนอน นอนจริงๆเพราะมันเสียเงินไปเยอะอะ ที่พูดนอกเรื่องหกโมงกว่าแล้ว คุยกันฟังนะ บอกว่ายาก วิปัสสนาเนี่ยมันยากทำไมเขาทำกันได้ ง่ายทำไมเขาไม่ทำ นะ เอาละขออนุโมทนาทุกรูปแผ่เมตตากัน